Time of Israel รายงานเมื่อเช้านี้บอกว่ารัสเซีย warns of catastrophic consequences if Trump carry out threat to bomb Iran รัสเซียออกมาเตือนว่ามันจะเกิดผลกระทบที่เป็นความหายนะ ถ้าทรัมป์ถล่มอิหร่าน ออกมาเลยนะบอกว่าเธอห้ามทำถ้าเธอทำจะหายนะนะถ้าเกิดสหรัฐไม่สบายใจเรื่องที่อิหร่านจะมีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย รัสเซียจะเป็นตัวเชื่อมนะจะเป็นตัวกลางในการพูดคุย กับอิหร่านให้เองนะคะ แล้วก็บอกว่าวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือขึ้นโต๊ะเจรจาแหละ แล้วก็เหมือนพูดอ้อมๆนะบอกว่าที่ผ่านมาที่อิหร่านเขาไม่ยอมขึ้นโต๊ะเจรจากับคุณเนี่ยเพราะว่าเขาไม่เชื่อใจคุณแต่ว่าถ้าเป็นเราถ้าเป็นรัสเซียเนี่ยอิหร่านจะยอมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะช่วยท่านนะเราจะช่วยท่านทรัมป์เราจะช่วยให้ท่านหายกังวลเรื่องนี้ด้วยการคุยกับอิหร่านเอง ท่านจะได้สบายใจ
To the United States
แต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่คุยแล้วท่านจะโจมตีเนี่ยเราก็จะเตือนไว้นะเราจะเตือนไว้ว่าหายนะเกิดขึ้นแน่ๆนะผลกระทบมันจะใหญ่หลวงมากนะ นี่ก็ให้เห็นเขาเรียกการเมืองที่มัน cross ไป cross มานะของบรรดากลุ่มมหาอำนาจที่กำลังพยายามจะ balance กันนะผ่านประเด็นหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการค้านะเราเห็นอิสราเอลไม่ยอมสหรัฐหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงนะที่กำลังมีการขยับปรับเปลี่ยนกัน